ประวัติดนตรีไทย จัดทำโดยเลขที่ สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง และ สามสิบสาม ดนตรีไทยไม่ได้เป็นเพียงเสียงดนตรี แต่คือรากเหง้าของวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ผ่านสี่ยุคสมัยใหญ่ ตั้งแต่สุโขทัย อยุธยา กรุงธนบุรี จนถึงรัตนโกสินทร์ วันนี้เราจะพาไปฟังเสียงดนตรีแห่งกาลเวลา สมัยสุโขทัย ดนตรีไทยมีลักษณะเป็นการขับลำนำและร้องเล่นกันอย่างพื้นเมือง เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยในสมัยนี้ปรากฏหลักฐานกล่าวถึงไว้ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ซึ่งเป็นหนังสือวรรณคดีที่แต่งในสมัยนี้ได้แก่ แต สัง มโหระทึก ฆ้อง กลอง ฉิ่ง ฉาบ บัณเฑาะก์ พิณ ซอพุงตอ สันนิษฐานว่าเป็นซอสามสาย ปี่ไฉน ระฆัง และกังสดาล เป็นต้น ลักษณะการผสมวงดนตรีก็ปรากฏหลักฐานทั้งในศิลาจารึกและหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงเสียงพาทย์เสียงพิณ ซึ่งจากหลักฐานที่กล่าวนี้สันนิษฐานว่าวงดนตรีไทยในสมัยสุโขทัยมีดังนี้คือ หนึ่ง วงบรรเลงพิณ มีผู้บรรเลงหนึ่งคนทำหน้าที่ดีดพิณและขับร้องไปด้วย เป็นลักษณะของการขับลำนำ สอง วงขับไม้ ประกอบด้วยผู้บรรเลงสามคน คือ คนขับลำนำหนึ่งคน คนสีซอสามสายคอเสียงร้องหนึ่งคน และคนไกวบัณเฑาะให้จังหวะหนึ่งคน สาม วงปี่พาทย์ เป็นลักษณะของวงปี่พาทย์เครื่องห้า มีสองชนิดคือ วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ประกอบด้วยเครื่องดนตรีชนิดเล็กๆจำนวนห้าชิ้น คือ ปี่ กลองชาตรี ทับหรือโทน ฆ้องคู่ และฉิ่ง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงละครชาตรี เป็นละครที่เก่าแก่ที่สุดของไทย วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก ปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องห้า ประกอบด้วยเครื่องดนตรีจำนวนห้าชิ้น คือ ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด ฉิ่ง ใช้บรรเลงประโคมในงานพิธี และบรรเลงประกอบการแสดงมหรสพต่างๆ เช่น โขน ละคร จะเห็นว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าในสมัยนี้ยังไม่มีระนาดเอก สี่ วงมโหรี เป็นลักษณะของวงดนตรีอีกแบบหนึ่งที่นำเอาวงบรรเลงพิณกับวงขับไม้มาผสมกัน เป็นลักษณะของวงมโหรีเครื่องสี่ ประกอบด้วยผู้บรรเลงสี่คนคือ หนึ่ง คนขับลำนำและตีกับพวงให้จังหวะ สอง คนสีซอสามสายคอเสียงร้อง สาม คนดีดพิณ และ สี่ คนตีทับโทนควบคุมจังหวะ ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียและเขมร สมัยอยุธยา ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับดนตรีไทยในสมัยนี้ในกฎมณเฑียรบาล ซึ่งระบุชื่อเครื่องดนตรีไทยเพิ่มขึ้นจากที่เคยระบุไว้ในหลักฐานสมัยสุโขทัย จึงน่าจะเป็นเครื่องดนตรีที่เพิ่งเกิดในสมัยนี้ได้แก่ กระจับปี่ ขลุ่ย จะเข้ และรำมะนา นอกจากนี้ในกฎมณเฑียรบาลสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถปรากฏข้อห้ามตอนหนึ่งว่า ห้ามร้องเพลงเรือ เป่าขลุ่ย เป่าปี่ สีซอ ดีดกระจับปี่ ดีดจะเข้ ตีโทนทับในเขตพระราชฐาน ซึ่งแสดงว่าสมัยนี้ดนตรีไทยเป็นที่นิยมกันมาก แม้ในเขตพระราชฐานก็มีคนไปร้องเพลงและเล่นดนตรีกันเป็นที่เอิกเกริกและเกินพอดี จนกระทั่งพระมหากษัตริย์ต้องทรงออกกฎมณเฑียรบาลดังกล่าวขึ้นไว้เกี่ยวกับลักษณะของวงดนตรีไทย ในสมัยนี้นั้นมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นกว่าในสมัยสุโขทัยดังนี้คือ หนึ่ง วงปี่พาทย์ ในสมัยนี้ก็ยังคงเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้าเช่นเดียวกับในสมัยสุโขทัย แต่มีระนาดเอกเพิ่มขึ้น ดังนั้นวงปี่พาทย์เครื่องห้าในสมัยนี้ประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้คือ ระนาดเอก ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ กลองทัด ตะโพน และฉิ่ง สอง วงมโหรี ในสมัยนี้พัฒนามาจากวงมโหรีเครื่องสี่ในสมัยสุโขทัย เป็นวงมโหรีเครื่องหก เพราะได้เพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไปอีกสองชิ้นคือขลุ่ยและรำมะนา ทำให้วงมโหรีในสมัยนี้ประกอบด้วยเครื่องดนตรีจำนวนหกชิ้น คือ ซอสามสาย กระจับปี่ ทับโทน รำมะนา ขลุ่ย กับพวง สมัยกรุงธนบุรี เนื่องจากในสมัยนี้เป็นระยะเวลาอันสั้นเพียงแค่ สิบห้า ปี และประกอบกับเป็นสมัยแห่งการก่อร่างสร้างเมือง และการป้องกันประเทศเสียโดยมาก วงดนตรีไทยในสมัยนี้จึงไม่ปรากฏหลักฐานไว้ว่าได้มีการพัฒนาขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้น สันนิษฐานว่ายังคงเป็นลักษณะและรูปแบบการดนตรีในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเอง แต่มีเครื่องดนตรีของต่างชาติเข้ามาในประเทศหลายชนิดเลย ดังปรากฏในหมายกำหนดการของพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นว่า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พิณพาทย์ไทย พิณพาทย์รามัญ มโหรีไทย ฝรั่ง มโหรียวน เขมร ผลัดเปลี่ยนกันสมโภชสองเดือนกับสิบสองวัน ในงานสมโภชพระแก้วมรกต เป็นต้น สมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยนี้เมื่อบ้านเมืองได้ผ่านพ้นจากภาวะศึกสงคราม และได้มีการก่อสร้างเมืองให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น เกิดความสงบร่มเย็น โดยทั่วไปแล้วศิลปะวัฒนธรรมของชาติก็ได้รับการฟื้นฟู ทนุบำรุง และส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น โดยเฉพาะทางด้านดนตรีไทยในสมัยนี้ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเจริญขึ้นเป็นลำดับ ดังต่อไปนี้คือ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ดนตรีไทยในสมัยนี้ส่วนใหญ่ยังคงมีลักษณะและรูปแบบตามที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่พัฒนาขึ้นมาบ้างในสมัยนี้คือการเพิ่มกลองทัดขึ้นอีกหนึ่งลูกในวงปี่พาทย์ ซึ่งแต่เดิมมีแค่หนึ่งลูก พอมาถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่ง วงปี่พาทย์มีกลองทัดสองลูก เสียงสูงตัวผู้ลูกหนึ่ง และเสียงต่ำตัวเมียลูกหนึ่ง และการใช้กลองทัดสองลูกในวงปี่พาทย์ก็เป็นที่นิยมกันมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ สมัยรัชกาลที่สอง อาจกล่าวว่าในสมัยนี้เป็นยุคทองของดนตรีไทยยุคหนึ่ง ทั้งนี้เพราะองค์พระมหากษัตริย์ทรงสนพระทัยดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในทางดนตรีไทยถึงขนาดที่ทรงดนตรีไทยคือซอสามสายได้ มีซอคู่พระหัตถ์ที่ชื่อว่าซอสายฟ้าฟาด ทั้งพระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงไทยขึ้นเพลงหนึ่ง เป็นเพลงที่ไพเราะและอมตะมาจนบัดนี้นั่นก็คือเพลงบุหลันลอยเลื่อน การพัฒนาเปลี่ยนแปลงของดนตรีไทยในสมัยนี้ก็คือ ได้มีการนำเอาวงปี่พาทย์มาบรรเลงประกอบการขับเสภาเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีกลองชนิดหนึ่งเกิดขึ้น โดยดัดแปลงจากเปิงมางของมอญ ต่อมาเรียกกลองชนิดนี้ว่า สองหน้า ใช้ตีกำกับจังหวะแทนเสียงตะโพนในวงปี่พาทย์ประกอบการขับเสภา เนื่องจากเห็นว่าตะโพนดังเกินไปจนกระทั่งกลบเสียงขับ กลองสองหน้านี้ปัจจุบันนิยมใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับในวงปี่พาทย์ไม้แข็ง วงปี่พาทย์และวงมโหรีรุ่งเรืองมากในรัชกาลที่สองและสี่ มีการประดิษฐ์ทำนองใหม่ๆ มีการตั้งตำแหน่งกรมมหรสพดูแลศิลปะการแสดงและดนตรีไทยโดยตรง ในสมัยรัชกาลที่สี่ วงปี่พาทย์ได้พัฒนาขึ้นเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ เพราะได้มีการประดิษฐ์เครื่องดนตรีเพิ่มขึ้นอีกสองชนิด เลียนแบบระนาดเอกและระนาดทุ้ม โดยใช้โลหะทำลูกระนาด และทำรางระนาดให้แตกต่างไปจากรางระนาดเอกและระนาดทุ้มที่ทำจากไม้ เรียกว่าระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็ก นำมาบรรเลงเพิ่มในวงปี่พาทย์เครื่องคู่ ทำให้ขนาดของวงปี่พาทย์ขยายใหญ่ขึ้น จึงเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ สมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการปรับปรุงวงปี่พาทย์ขึ้นใหม่ชนิดหนึ่ง ซึ่งต่อมาเรียกว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ โดยสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สำหรับใช้บรรเลงประกอบการแสดงละครดึกดำบรรพ์ ซึ่งเป็นละครที่เพิ่งปรับปรุงขึ้นในสมัยรัชกาลนี้เช่นกัน หลักการปรับปรุงของท่านก็โดยการตัดเครื่องดนตรีชนิดเสียงเล็กแหลมหรือดังเกินไปออก คงไว้แค่เครื่องดนตรีที่มีเสียงทุ้ม นุ่มนวล กับเพิ่มเครื่องดนตรีบางอย่างเข้ามาใหม่ เครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์จึงประกอบด้วย ระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ระนาดทุ้ม ระนาดทุ้มเหล็ก ขลุ่ย ซออู้ ฆ้องหุ่ย ฆ้องเจ็ดใบ ตะโพน กลองตะโพน และเครื่องกำกับจังหวะ ทั้งยังได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมากขึ้น เช่นเครื่องสาย ไวโอลิน กีตาร์ เปียโน เข้ามาผสม รัชกาลที่ หกถึงเจ็ด ดนตรีไทยเริ่มผสมกับดนตรีสากล เช่น วงดุริยางค์ทหาร รัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชนิพนธ์เพลงที่รวมดนตรีไทยกับสากล เป็นการสืบสานต่อไป เพลงไทยเดิม เช่น ราวดวงเดือน เขมรไทรโยค กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรม จากสุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์ ดนตรีไทยคือร่องรอยแห่งกาลเวลา สะท้อนทั้งความเชื่อ ศิลปะ และวิถีชีวิตของคนไทย การผสมผสานจากวัฒนธรรมรอบด้าน ไม่ได้ทำให้ดนตรีไทยสูญหาย แต่ยิ่งทำให้มันงดงามและยืนยงมาจนถึงทุกวันนี้